ขุมทรัพย์พันล้านสามีแป้งอรจิรารวยแบบมีที่มาที่ไป เรียกว่าก่อนหน้านี้แฟนๆฮือฮาเมื่อได้เห็นหน้าพ่อหมีชัดๆ แป้งอรจิราได้เลิกเปิดโฉมสามีออกสื่อเป็นครั้งแรก หลังจากที่ก่อนหน้านี้จะมีสติกเกอร์รูปหมีปิดหน้าสามี เวลาทำคลิป YouTube มาตลอด ส่วนสาเหตุที่ยอมเปิดหน้าสามี แป้งบอกว่าตนคิดว่าเราเปิดเองดีกว่า อย่าให้รูปไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ อีกอย่างมีคอมเมนต์เห็นหน้าเขาแล้ว และด้วยหน้าที่การงาน เราก็อยากจะช่วยโปรโมทโปรเจกต์ของเขาด้วย และหลังจากที่เปิดแล้วก็ไม่มีอะไรแตกต่าง อย่างข่าวโครงการของเขาก็ได้โปรโมทฟรีไปเลย ตนสบายใจที่มันเป็นแบบนี้ ตนไม่ได้อยากเอาข่าวมาไว้ในหน้าข่าวหรืออะไร แบบนี้มันก็ดีในการงานของเขา อย่างที่คนเห็น ส่วนที่มีคนเขาเข้าใจว่าคุณไลโอเนลสามีของแป้งกับเซบาสเตียนลีสามีของดิวเป็นญาติกันหรือไม่ แป้งบอกว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกัน นามสกุลนี้เป็นนามสกุลที่หลายคนใช้ในหลายประเทศ ทั้งสองรู้จักกันมาก่อน แต่ไม่ใช่ญาติกัน โดยล่าสุดทางด้านสาวแป้งนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องสามีชาวสิงคโปร์ที่ดูสวีทกันเยอะขึ้น พร้อมเผยถึงกระแสข่าวที่หลายคนจับตาว่าสามีรวยเกี่ยวกับเว็บพนันหรือไม่โดยเธอตอบว่าของแป้งมีแบบที่ไม่รู้หรือเปล่า แต่เท่าที่รู้ไม่มีนะคะ เขาทำธุรกิจมานาน ไม่ได้ทำอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียว ในอดีตทำหลายอย่าง เป็นคนทำงาน ทั้งประสบความสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง แต่เท่าที่รู้ไม่มียุ่งเกี่ยวกับเว็บพนัน แล้วสิงคโปร์ก็ไม่น่ามีด้านนี้เลยค่ะ ส่วนสามีนั้นรวยแบบมีที่มาที่ไป สบายใจได้ ตอนนี้ยังสบายใจและคิดว่าไม่มีข่าว เรื่องของเว็บพนันค่ะ ส่วนเราก็บอกว่าหลายคนคิดว่ารวยจังเลยซึ่งจริงๆแล้วยังใช้ชีวิตปกติ เรายังทำงานอยู่ การที่สามีโดนเปิดวาร์ปก็ยังเห็นอยู่ ทุกคนมีประวัติกันทั้งนั้น เราจะเขียนให้มันมากน้อยแค่ไหน แล้วแต่ข้อมูล ถ้าข้อมูลดีก็เปิดไปเถอะ แต่ข้อมูลไม่ดีอย่างตัวแป้ง เขาก็ไปหาได้ใน Google มีเรื่องราวที่ไม่ดีเต็มไปหมด